สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอ วัสดุคงคลังนะครับ โจทย์ให้มาคือผู้จัดการโรงงาน สารเคมีแห่งหนึ่ง มีการพยากรณ์ว่าต้องการสารเคมี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อปี ในขณะที่ทำการผลิตสารเคมีได้วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์เรล โดยมีค่าใช้จ่ายในการเตรียมการผลิตอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อครั้ง มีค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา ศูนย์จุดสอง บาร์เรลต่อปี และในรอบหนึ่งปีโรงงาน นี้มีการมีวันทำงาน สามร้อยห้าสิบ วัน เวลา นำในการสั่งผลิต เจ็ด วันจะคำนวณหา กอไก่ ตัวแบบของข้อนี้คือ พี โอ คิว Model นะครับ แล้วก็ขอไข่ระดับสารเคมีที่ควรสั่งผลิตในแต่ละครั้ง เราเข้าสูตรครับ Q star ครับ สูตร เราก็แทนค่าลงไปครับ เราก็จะเราก็จะได้ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาร์เรลต่อครั้งนะครับ แล้วก็คอควาย ระดับสารเคมีคงคลังสูงสุด เราเข้าสูตรครับ Q max แล้วก็ตามสูตรเลยครับ เราก็เอา Q star มา แล้วก็ส่วนด้วย P เล็ก แล้วก็วงเล็บ P ลบ U ครับ เราก็จะได้ สี่พัน แปดสิบสาม ครับ
ข้ององูนะครับ หาต้นทุนรวมที่เหมาะสมของสารเคมีนี้ ก็ใช้สูตร ที ซี นะครับ แล้วก็แทน ตามสูตรลงไปก็จะได้ แปดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อปี แล้วข้อจอจานนะครับ หา จำนวนครั้ง ที่สั่งผลิตต่อปี ก็คือหา Q star นะครับ ก็แทนแทนสูตรลงไป จะได้ สองจุดหนึ่งสี่ เราก็ปัดขึ้น เป็น สาม ครั้งต่อปีนะครับ ข้อชอชิงระยะห่างของ การสั่งผลิตแต่ละครั้งก็ แทนสูตรลงไป ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสาม แล้วเราก็ปัดเป็นจำนวนเต็มคือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ต่อวัน ก็คือ จะมีการผลิตทุกๆ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วัน แล้วข้อชอช้างนะครับ จุดสั่งผลิตก็หาจากสูตร อาร์ โอ พี เท่ากับ D คูณ แอล ที นะครับ ก็แทนสูตรลงไปจะได้ สองร้อยสิบ บาเรล ครับ